ไม่ตกกระแสค่ะสำหรับหนุ่มเกรท วรินทรเทสที่สร้างร่างที่เป็นต้องแบบนี้ค่ะ
I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me.
พระเจ้าเสน่ห์เกรท วรินทร ปัญหาการตัดสินใจขออยู่ช่องสามยังไม่ไปไหนค่ะเพราะเพิ่งจะมีข่าวว่าโจทย์ปากกาต่อสัญญาไปหมาดๆเพราะรักบ้านหลังนี้มากค่ะทำงานที่นี่มาตลอดเลยรู้สึกว่ามีความสุขอยู่ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแปลงไปไหนค่ะ
For when we'll be back again. You make me
ขณะเดียวกันค่ะหนุ่มเกรทเองก็กำลังมีผลงานละครในเรื่องมือปราบมหาอุตม์ออกอากาศได้เพียงไม่กี่ตอนก็กวาดคำชมฟีดแบคตอบรับมากมายค่ะอย่างล่าสุดค่ะหนุ่มเกรท วรินทรก็ไม่ตกเทรนด์เล่นกับเขาซะด้วยกับภาพเทสที่เราสร้างจุดจุดจุดร่างที่เราเป็นงานนี้ไอจีระอุแฟนๆคอมเมนต์กันสนั่นรัวๆค่ะ
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again.